คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์เรื่องที่ดินเขากระโดงไปกันใหญ่แล้วไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลฎีกามิหนำซ้ำยังกล่าวหาว่าศาลตัดสินโดยหลงผิดเชื่อพยานหลักฐานอันเป็นเท็จการอ้างอย่างนี้เป็นการละเมิดอำนาจศาลแล้วนะครับ การพิจารณาวินิจฉัยคดีเป็นอำนาจของศาลที่ได้รับการยอมรับนับถือโดยทั่วไปเมื่อศาลพิจารณาวินิจฉัยพิพากษาแล้วเป็นที่สุดก็ถึงที่สุดไปตามนั้นไม่มีใครลบล้างหรืออ้างได้ว่าศาลตัดสินโดยหลงผิดหรือโดยเชื่อพยานหลักฐานเท็จการอ้างแบบนี้ไม่รอดหรอกครับกลับจะทำให้คนทั้งหลายเห็นความเป็นคนพาลสันดานหยาบมากขึ้นไปอีกประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 21 มีบทบัญญัติว่าด้วยการมีคำสั่งหรือคำพิพากษาโดยผิดหลงเล็กๆน้อยๆเช่นเขียนคำพิพากษาเลข 3 เป็นเลข 9 หรือบวกเลขผิดอย่างนี้เรียกว่าหลงผิดเล็กน้อยศาลมีอำนาจแก้ไขได้เองและคู่ความก็มีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลแก้ไขได้แต่ไม่ใช่เรื่องหลงผิดเพราะเรื่องหลงผิดเป็นเรื่องของความโง่หลงงมงายเป็นคนละเรื่องกับเรื่องหลงผิดเล็กน้อย ดังนั้นการกล่าวหาศาลเรื่องนี้จึงต้องระมัดระวังนะครับอย่าก้าวล่วงไปละเมิดอำนาจของศาลหรือดูหมิ่นศาลเลยจะเป็นเรื่องอื่นต่อไปอีก
เรื่องต่อไปครับก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของ ที่ดินเขากระโดงครับ เนื่องจากว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มี ความพยายามที่จะสร้างกระแสให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับว่ากรณีที่ดินเขากระโดงนั้นเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับ แล้วก็ผมเรียนว่า เป็นการดำเนินการของรัฐบาลที่ไม่สนใจใยดีต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าว ผมต้องขอเรียนกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าการดำเนินการดังกล่าวนะครับเป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยครับ ซึ่งปัญหานี้ได้ถูกหมักหมมมาเป็นเวลากว่า 20 ปีครับ เพื่อรักษานิติรัฐนิติธรรมและก็บังคับใช้กฎหมายนะครับ เราไม่ต้องการให้ผู้มีอิทธิพลและเครือข่ายนะครับใช้คำว่าความเดือดร้อนของประชาชน เป็นข้ออ้างในการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ต้องขอย้ำครับ ว่าในเรื่องของที่ดินเขากระโดงจำนวน 5,083 ไร่นั้น มีคำพิพากษาของศาลฎีกาครับ เมื่อปี 2560 ซึ่งถือได้ว่าเป็นที่สุดนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นที่ดินหลวงครับ ตามคำอ้างอิงครับ รัชกาลที่ 5 ครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย ต่อมาครับใน รัชสมัยของรัชกาลที่ 6 ครับได้มีการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตการสร้างทางรถไฟครับ ซึ่งมีกำหนดเขตการสร้างทางรถไฟตั้งแต่นครราชสีมาถึงอุบลราชธานีนะครับและรวมไปถึงเขตบริเวณเขากระโดงที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย ซึ่งศาลฎีกาครับได้มีคำพิพากษาครับว่า ที่ดินในบริเวณเขากระโดงนั้น เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟตั้งแต่ต้นและถือว่าที่ดินผืนนี้คือสมบัติของชาติครับไม่ใช่พื้นดินของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ผมเรียนครับว่า เราไม่มีการกลั่นแกล้งทางการเมืองครับ เราเพียงแต่พยายามจะใช้นิติรัฐนิติธรรมและบังคับใช้กฎหมายซึ่งศาลฎีกานั้นมีคำสั่งพิพากษามาแล้วตั้งแต่ปี 60 เมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาออกมาแล้วครับ ผมขออนุญาตเรียนว่าในทางปฏิบัตินะครับทางการรถไฟนั้นยังไม่สามารถเข้าไป จัดการดูแล ที่ดิน ซึ่งเป็นของตนเองได้นะครับซึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับได้มีการยื่นต่อศาลปกครองกลางนะครับในปี 2564 จนกระทั่งศาล ปกครองกลางนั้นมีคำสั่งในปี 66 ครับ ให้อธิบดีกรมที่ดิน ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะครับซึ่ง โดยให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนครับว่าการออกหนังสือสิทธิ์ ในที่ดินนั้น ไปโดยคลาดเคลื่อนหรือมิชอบด้วยกฎหมายภายใน 15 วัน นับตั้งแต่ศาลมีคำสั่งนะครับ ซึ่งเรียนครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสมบัติของประเทศไทยครับ การที่ที่ดินของหลวงนะครับ 5,083 ไร่อยู่ดีๆก็หายไป ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนไทย รับไม่ได้ครับ และเมื่อเราคุยกันบนพื้นฐานของข้อมูลครับจะเห็นได้ว่าการดำเนินการของรัฐบาลนี้นะครับ ไม่ใช่การกลั่นแกล้งทางการเมืองครับแต่เป็นการพยายามที่จะบังคับใช้กฎหมายตามที่ศาลฎีกาได้ พิพากษามาแล้วตั้งแต่ปี 60 นะครับและก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากการที่มีการปั่นกระแสในโลกโซเชียลครับว่ารัฐบาลนั้น จะดำเนินการทุบทำลาย สิ่งปลูกสร้างต่างๆอาคารต่างๆรวมทั้งบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ต้องขอเรียนครับว่า รัฐบาลเพื่อไทย ไม่ได้มีแนวคิดเช่นนั้นครับและเชื่อว่าเวลานี้ทางรัฐบาลทางกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมและการรถไฟเองนะครับกำลังออกแบบแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ สิ่งใดก็ตามครับที่เอกชนดำเนินการไปแล้วและสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ทำให้คนในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นผมเรียนว่าทางเรานั้นไม่คิดที่จะไปทำลายทุบทิ้งนะครับเพียงแต่ว่า เราต้องหาทางออกร่วมกัน ส่วนการจัดการนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับก็เรียนว่าก็ต้องดูข้อกฎหมายเป็นตัวกำหนดด้วยนะครับแล้วก็เรียนนะครับว่า เราหวังครับว่าทางออกนี้ ก็จะเป็นทางออกร่วมกันนะครับให้คนที่เคยใช้พื้นที่อยู่นั้นสามารถใช้พื้นที่อยู่ได้โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนนะครับและก็จะไม่เสีย ประโยชน์จากการดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียน ข่าวนี้ไปถึงพี่น้องประชาชนที่เกิดกระแสความเข้าใจผิดครับว่า เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับ ให้ท่านไปลองไป search ใน ออนไลน์ได้ครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคำพิพากษาศาลถึงที่สุดแล้วเพียงแต่รัฐบาลของเรานั้นพยายามที่จะบังคับใช้กฎหมายและนำสมบัติของชาติครับที่ดิน 5,000 กว่าไร่นั้นกลับมานะครับเป็นส่วนของประเทศชาติและนำ ที่ดินผืนนี้ครับมาใช้ประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปในอนาคตครับ
Music.